สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะครับ รถคันนี้เป็นปี 2017 นะครับ สีบรอนซ์เงิน เบาะภายในจะเป็นเบาะ หนังสีน้ำตาลนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ผมแนะนำให้มาดูเลยครับ สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูสภาพภายนอกและภายในของรถคันนี้กันดูครับ หลังจากที่ดูภายนอกและภายในของรถคันนี้กันไปแล้วนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 955,000 บาทครับ เลขไมล์เพียง 77,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เรื่องสภาพตัวถังแล้วก็เลขไมล์ของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลย ตัวรถมีรับประกันอยู่ 1 ปีเต็มนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปผมบอกได้เลยว่า คุ้มจริงๆนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสภาพสวยเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0659844133 ครับ